สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้มาเดินตลาดนะคะ ก็เลยเอาภาพผักผลไม้นะคะ ช่วงเดือนนี้มาฝากทุกคนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นรอยต่อหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะคะ ผักผลไม้ออกเยอะแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ อันนี้ดอก carciofi นะคะ ดอกนี้คล้ายๆ รสชาตินะคะ คล้ายๆ หัวปีบ้านเรา เราไปทำได้หลายเมนูเลย เดี๋ยวบางคนเขาก็จะไปอบเอาไปตุ๋นแบบนี้นะคะ รสชาติเวลาเราดื่มน้ำจะรสชาติออกหวานมากเลย เหมือนเรากินมะขามป้อมแล้วก็ดื่มน้ำนะคะ รสชาติออกหวานๆเวลาเราดื่มน้ำนะคะ แต่เวลาเรากินจะรสชาติเหมือนหัวปลีเลยค่ะ นี่ผักกาดนะคะผักกาดดอกผักสลัดทั้งหลายนะคะ ก็ 50 เซนต์นะคะ ก็ประมาณ 10 กว่าบาทบ้านเรานะหัวหนึ่ง อันนี้ spinaci นะคะ เหมือนผักโขมไอตัวนี้ 2 ยูโร
เอาไปผัดใส่นี่วันเอาส้มชอบกินนะวัน
โลละ 2 ยูโรค่ะ ก็ประมาณ 70 กว่าบาท บ้านเรา อันนี้ก็หัวละ 1 ยูโรนะคะผักกาด
ป๊าด 1 ยูโร
ตัวนี้เอาไปทำเนาะทำเมี่ยงปลากินนะคะห่อเมี่ยงปลาบ้านเรา
Voglio vedere ป๊าดคือใหญ่แท้ เออ Che bella
นี่หัวนี้ก็ 1 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ 35-36 บาทนะคะ
Come grande faccia.
เรามาทีไรนะคะ บอกว่าจะไม่ซื้อเยอะนะคะพอมาเห็นผักทีไรเต็มรถเข็นทุกทีค่ะทุกคน
Io uno.
เห็นไม่ได้ค่ะ
Io
ผักผลไม้สด
sì.
มีเต็มตู้เย็นก็ยัง
Sì, voglio questo.
จะซื้อเข้าไปก็ยังซื้อตลอดนะคะ มาครั้งไหนครั้งนั้น นี่ค่ะ ช่วงนี้ carciofi เขาออกนะคะ เยอะมากๆเลยดู
Carciofo.
บางก็หัวละ 50 เซนต์นะคะ ดอกมันจะเป็นแข็งๆนะคะเวลาทิ่มมือเนี่ยเป็นดอกแข็งๆแต่ข้างในอ่ะ
มาจากละคงจะมาสั่ง
มันจะเป็นอ่อนๆเหมือนเรากิน หน่อไม้นะคะ แกะหน่อไม้เราก็ลูดกินแบบนี้ นี่หลังจากซื้อผักผลไม้เสร็จนะคะ เราก็จะมาดูกระเป๋ามือสองค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบของ กระเป๋านะคะ จะแบรนด์มือสองจะแบรนด์มือหนึ่งนะคะวันดูไม่ออกค่ะ เพราะว่าวันไม่มีของแบรนด์เนมนะคะวันก็จะใช้ ธรรมดาค่ะทุกคน นี่ยังสภาพดีอยู่ค่ะทุกคน เขาโละออกนะคะ มีใครที่รู้นะว่ายี่ห้อไหนของคอลเลกชันไหนที่มาใหม่นะคะ ก็จะดูออกวันดูไม่ออกนะคะทุกคน แค่นำภาพวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอมาฝาก สำหรับคนที่ชอบนะคะ กระเป๋า บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอามาขายบ้างอุ๊ยเราไม่กล้านะคะ ทุกคนค่ะ ยังมีเห็นข่าวหลายๆนะคะ ที่บอกว่าเอาของมาขายแล้วโดนตรวจโดน ที่ตม.นะคะ วันก็เลยไม่กล้า ก็เลยแค่มาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูใครที่อยู่ใกล้เนาะใครที่อยู่เห็นได้ยินบอกว่ามีตลาดนัดมาค่ะ ก็ลองแวะไปนะคะ คนที่ไหนที่อยู่ Italy อยู่ใกล้เคียงนะคะ มันมีทุกที่นะคะ ทุกคนมีทุกจังหวัด แต่เขาจะไปตลอดนะคะ พวกนี้รถตลาดนัดนะคะ เขาจะไม่ซ้ำที่นะคะ เขาจะไปเรื่อยๆ แต่ละจังหวัดแตกต่างกันแต่ละวันนะคะ แต่ปฏิป้ายนะคะที่วานอยู่เนี่ยก็จะมาทุกวันพฤหัส นี่กระเป๋าใบสวยยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
บ่มี ไม่มีใช่ไหม มันจะก๊อปคล้ายๆของไอ้ เมเชนอะไรนะ นี่ อือฮึ
อ้าวสี
นี่
เด้
อือฮึ อ๋อ โอเค
สวยอยู่นะ
อืม
ซื้อให้แม่อันสะพายไปอันหาหมอนะ
อือฮึ ของเจ้าไม่มีบ่
สีดำเหรอ
อืม
ไม่มีหรอกแบบเนี้ยวัน
อืมค่อยมีอยู่ ค่อยมีอยู่อันหนึ่งแม่ละนีให้
เออใบนี้ก็ได้อยู่นะน่ารักอยู่นะ
ฮะ ของผู้เฒ่า
เฮ้ยคนบ่เฒ่าก็ใส่ได้ อย่าว่าแต่ผู้เฒ่าหลายผู้เฒ่าก็มีหัวใจนะจ๊ะ
<chuckles>
<laughs> เฒ่าก็มีหัวใจ
เชียวดิแล้วดูดิพายไอจับกระเป๋าตรงนั้นสิไอ้ที่เป็นลายๆนู่นที่เป็นถืออ่ะอืม
อันนี้ไม่เท่าไหร่ว่ะ
ของผู้เฒ่าอะ
เฮ้ย เฒ่า
ไม่เท่าใช่ไหม
เฒ่าก็มีหัวใจ
อือฮะโอเค เนาะจับอันไหนที่มัน เจือๆหน่อยไป8 ยูโรไปหา8 ยูโร
น่ารักนะ
ไปจับ อืม
น่ารักนะเนี่ย
ไอ้เจ้าซื้อไปจะบอกสะพายอ่ะ
เขาจะไปให้ลูกข่อย
โอ้ย ไม่สะพาย
เขาจะไปให้ต้นเขาด้วยน่ะ
อืม
มันจะสะพายหรอกอุ้ยอันนี้คือสวยจัง
อุ้ยอันนี้ของอะไรนะที่เป็นแบรนด์คล้ายๆแบบเนี้ย หางจระเข้เอ้ยไม่ใช่หนังจระเข้
หนังจระเข้
เออ
เต่า
เต่า
หนังเต่าได้ไหม
หนังเต่า
เต่าไม่มีหนัง
<laughs> มันมีเต่าใช่ไหม
มีแต่กระดอง
<laughs> มีแต่กระดอง
ไปสวยนะ
เออ
เลิศอยู่นะวาน
อือฮึ อืมแต่ค่อยชอบที่เจ้าซื้อสีแดงข้างในสีแดงอะจำได้ไหมทางออกตรงทางออกอะจำได้ไหม
มันแข็งแล้วว่าน
ฮะ
มันไม่แข็งนะ
ไอ้ที่เราจะพายสะพายข้างอะที่เราไปทำวิดีโอตรงทางออกอะจำได้ไหม เจ้าเคยซื้อใช่
นี่เหรอวาน
เจ้าซื้ออะ8 ยูโรมั้งค่อยจำได้
ใบใหญ่
เออ ก็ใบใหญ่ไง มันสวย เดี๋ยวมันไปไหนตอนเนี้ย
อยู่บ้านนั่นแหละไม่สะพายหน้าร้อน
อ๋อโอเค
แต่ว่ากระเป๋าพวกนี้จะไปให้ลูกไงไม่สะพายของเขาหรอก
อืม อืม โอเค
วัยรุ่นไงวัยรุ่นต้องสะพายอย่างนี้
อืม มีคนบอกให้ข่อยอันเอาไปขายอยู่เมืองไทย โอ้ย ให้มันผ่านแดนได้สักก่อนเถอะ
สะพานบ่ได้เขาสิจับ
มันอันตราย
เขาสิจับ
ก็ใช่ไง
ของก๊อปไม่ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาต้องตรวจเข้ม
อันตราย ถูกต้อง อุ้ย อันนี้ใครลอมชอมเลยเนาะ
นี่นี่สีเขียวนี่นี่นี่
เขียวเขียวนี่บอกอ่ะอุ้ย อันนี้ก็น่ารัก
ใช่
อุ้ย
น่ารักแท้
อือฮะ อ้าว
คอยละมากแบบนี้ว่าน
สะพายดิ เออ น่ารัก เจ้าตัวเล็กๆอือฮะ
อยากมีเงินได้คอยเลยจะซื้อเบิดนะ
อือฮึ
บ่มีเงิน
ซื้อแล้วเอาไปเก็บไว้ใช่ไหม ไม่ได้ใช้
ไม่เอาไปให้หลานไง
เออ
ว่าเอาไปให้หลานให้อะไรเงี้ย
อ๋อพายดิ
วัยรุ่นไงใช่เขาสะพายไงวาน
5 ยูโรนี่ใช่ไหม
ใช่
5 4 20ประมาณ200นี่
อืม
อืม
เอาไปให้ลูกสะพายเล่น
อืม
มันจะสะพายมันหลายกระเป๋าอยู่เด้ล่ะหุ่นเบิ่งอยู่
มาหา
วัยรุ่นนะเขาสะพาย
อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักดิ ถือแบบเท่ๆ คุณหญิงคุณนายหน่อย อืม
อือฮึ
อันนี้ก็ดี
เอาชูเอาถือดิ สะพายให้หน่อย อืม โอเคเดี๋ยวอันนี้ด้วยสะพายให้ดูหน่อย
แปด แปด
8
อุ้ยสวยอยู่นะ
อืม
เนาะ อันนี้ดีอยู่นะเนี่ยอ่ะไทยยัง
เออ โอเคถ่ายแล้วไป turn ดิ turn หลังนี่ turn หลังกระเป๋าดิโอเค ตัวนี้ครับ
ใบเนี้ยน่ารัก เนี่ย
อืม
น่ารักเนี่ยใบเนี้ย
อืม
อืม
สะพายดิดูข้างในดิมันมีอะไร
มีแต่ ใบนี้ก็น่ารักเนี่ยใบเนี้ยน่ารัก
อืม โอเค
แต่มันก็จะพังหน่อยแล้วนะเพราะว่าน่าจะถือนานแล้วแหละ
อืม
คลาสสิกดีเชียว
อืม
เนี่ย สวยดินี่ ขอดูข้างในหน่อย
อืม แล้วนี่อันนี้ก็หนัง
อันนี้หนัก
อันนี้สะพายเอาคอมพิวเตอร์ใส่เนาะแล้วก็ขึ้นเนี่ยอุ้ยหนังเหลี่ยมพับๆเลย
อะไรวะ
ตัวเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยซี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 ดูนะ
อืม อืมอืม
เนี่ยสวย
อุ้ยเจ้าเต็มตัวเจ้าเลย
ฮะ
ใหญ่
สวยว่ะ
มันใหญ่สำหรับเจ้ามากเลย เจ้าของตัวหน่อย
เออ
ๆนี่สะพายตัวนี้ดิ
โอ้ยคือใหญ่เลย
เห็นไหม อืม อืม อือฮึ
อันนี้มันดูกองแกง
มันดูของแกง อู้ อ่ะ
ดู
นี่ก็สวยอยู่
เนี่ยเออนี่น่ารักด้วยนี่
เออ
แม่ส้มชอบอย่างเงี้ยรุ่นกระปุกรุ่นไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก
อ่าสวยอยู่ อืมใช่
นะ สวยอยู่เนาะ
เปิดดิข้างใน อือฮึ มีถุง เนื้อผ้ายังดีอยู่นะเนี่ย
อืม ดีอยู่
อือฮึ
สวยอยู่นะ
อืม8 ยูโรเอง
ถือไปโหลดปีนึงก็บ่ขาด
อือ8 ยูโรเอง นี่เอาอันนี้เลย
เออนี่ก็ดีอันนี้
อืม
ปีนึงก็บ่ขาด
อันนี้ อือฮึสวยอยู่นะ
สวย
เดี๋ยวอืม อืม อืม อุ๊ยอันนี้เป็นอะไรนะลายอะไร
ยี่ห้อหนึ่งอ่ะแต่ก่อนก็เคยมีที่มันเป็นพับพับพับแล้วเป็นกระเป๋าสะพายอ่ะ
อืม อืม
อืม
ดูให้เพลินเลยนะคะทุกคนค่ะนี่กระเป๋า นี่ขนาดพวกเรายังหยุดเลยค่ะดูเฉยๆนะคะแต่ไม่ซื้อ นำภาพมาฝาก คอกระเป๋าทั้งหลายนะคะ ทั้งหลายนี่เยอะมากเลยค่ะทุกคน กระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้านะคะของแบรนด์เขาโละเยอะมากเลยค่ะที่นี่ แล้วก็ราคาถูกมาก นี่ก็เลยบอกให้ส้มเป็นนางแบบให้วันนี้พายกระเป๋าให้ทุกคนเห็นแบบจะๆชัดๆนะคะ บางคนเขาอยากเห็นชัดๆ นี่ สวยไหมคะ สาวๆ นี่ ดูค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีคนอิตาเลียนนะคะ คนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ เขาก็มาซื้อกันเยอะมากเลย ไปเดินที่ห้างไม่เท่าไหร่นะคะ แต่พอมีตลาดนัดเนี่ยคนมาเยอะมากเลย แล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยมีแดด เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มันฝนมันตก เราก็เลยไม่ได้ไปเดินร้านค้าก็มาไม่เยอะนะคะ มีเฉพาะผักมาไม่กี่ร้าน มันก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู วันนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็มีของสวยๆ แล้วก็ภาพเห็นชัดนะคะ ก็เลยถือโอกาสวันนี้มาถ่ายวิดีโอแฟชั่นทางอิตาลีนะคะ แบบกระเป๋านะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ที่นี่คนอพยพหรือว่าคนต่างชาตินะคะ คนย้ายเข้ามาอยู่เยอะมากเลย แล้วเขาก็จะสนใจนะคะ ก็มาซื้อของราคาถูกที่นี่นะคะ
โอเค
มันสิไปหานี่เพราะมันอยากรู้ว่าแต่ใบใหญ่
เยยออกเยยออกว่ะ
วันจำได้ไหมกระเป๋าสีน้ำตาลที่วานให้ส้มอ่ะ
เออ
สีน้ำตาลอย่างเงี้ยที่วานบอกว่าซื้อร้านวาน
เออ
ดูค่ะกระเป๋าจับใบไหนก็มีแต่ใบสวยๆ ดูค่ะสภาพเขาโละออกเลยค่ะทุกคน นี่ โละแบบนี้เลย นี่ใครที่เป็นคอกระเป๋านะคะ รู้จักแบรนด์ไหนนะคะ คงคิดว่าโอ้โหโอ้โหเหมือนพวกเรานะคะ ขนาดเราไม่รู้จักแบรนด์นะคะ แค่จับเนื้อกระเป๋านะคะ เนื้อผ้าของกระเป๋านี่ก็รู้สึกว่ามันสวยมากนะคะ มันนุ่ม มันนุ่มมือมากเลยค่ะ นี่มันเป็นของแบรนด์ไอ้ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าของที่ไหนของอะไร อันนี้สภาพยังใหม่อยู่เลย เขาแกะออกจากถุงแล้วก็มาวางให้มันเป็นสีสันแบบนี้เลยค่ะ นี่ อีกข้างก็จะเป็นของพวกซาร่าของมังโก้นะคะ พวกเสื้อผ้า ไม่ใช่มือสองนะคะ แต่เป็นมือแรก แล้วมันมีแค่ไซส์เดียวค่ะ เขาก็จะมาวาง ก็จะมีคนอิตาเลียนเนี่ยค่ะ อยู่ข้างๆ มาซื้อกันเต็มเลย วันแค่1 ยูโรเองค่ะ เสื้อผ้าของซาร่าอยู่ข้างๆค่ะ ของร้านนี้ ใกล้กับกระเป๋า นี่ค่ะ ตรงนี้
อือฮึ
ขนยุ่ยไงยุ่ยไงเลยพี่น้องจ๋า นี่ของแบรนด์นะคะ เขามาโละออกแบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช่ของมือสองนะคะ แต่นี่ของมือแรก แต่มันมีแค่ไซส์เดียว เขาก็จะมากันแบบนี้เลยค่ะ มันก็ได้ไป3ตัวกางเกงขาสั้นของซาร่า
อุ๊ยอันนี้เสือตัวนี้ก็สวย
จ่ายไป3 ยูโรค่ะวันนี้ นี่ค่ะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ คนอิตาเลียนเขาก็ชอบของแบรนด์แล้วก็ราคาถูกนะคะ
สวย อันนี้ก็สวยดู
เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ เราก็ต้องแบบนี้นะคะ
ไม่รู้แล้ว
มันแค่แก้ว
ต้องเอาอันไหนที่
อืมมันสตะเขาเรียกว่าอะไรนะแฟชั่นไงเขาบอกว่ามีราคาอยู่
คุณภาพดีแล้วราคาถูกนะคะ นี่
โอ้ sorry
เดินมาก็มาเจอกระเป๋าใบนี้ค่ะทุก
อือฮะ อะไร
นี่ไง
คนค่ะ นี่
อืม
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าหลุยรุ่นใหม่นะ
ของแท้
ถ้าเขาไม่
หรือว่า
อ่าฮะ
ได้เขียนราคา
ก๊อป
ดู
นะคะก็คือเราต้องไปถามพ่อค้า
ก็ตามเขาจะมีอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋อใช่ไหมของแท้ไม่น่าล่ะเขา
เองว่าราคามันเท่าไหร่
ไม่รู้
ถึง
ว่ามันแท้ไหม
ตัวนี้ไม่เกิน
ดูมาเป็น
เขาบอกว่ามันต้องถามราคา
30ยูโรวันคิดว่านะใบนี้นะ
เหรอ
อือฮึใช่
ถ้าเขาไม่บอกราคานะคะ
เพราะว่าแต่ละชิ้นมันไม่จะมันจะไม่เท่ากัน
อันนี้ก็คือยกไอ้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของแบรนด์หมดเลยตัวนี้
อืมใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
ถ้าเขาไม่บอกราคานะคะ
ค่อยกับดูบ่เป็น
ก็คือ
แค่แบบว่าเบิ่งผ่านๆได้
เราสามารถต่อราคากับพ่อค้าได้นะคะ
นุ่มๆอันนี้
ขนสัตว์ ขนวัว
อือฮะ
ขนแกะขน
คนมา
ไอ้ร้านนี้นะคะ มีแต่ใบสวยๆ อันนี้เป็นของแบรนด์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมือที่เท่าไหร่ อันนี้มัน สวยมากเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากเลย นี่ ใบที่วันจับนี่ค่ะ ก็สวย ไอ้ตรงที่เป็นตาฮอตนี่ก็สวย วันไม่รู้นะคะว่าแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ไหนของกระเป๋า ไม่ค่อยคอที่จะ ชอบของแบรนด์เนมนะคะ วันก็ใช้ธรรมดานะคะ วันชอบใบไหนวันก็ซื้อ แต่ไม่มีแบรนด์เนมนะคะ วันจะไม่ใช้ของแบรนด์เนมเลย วันจะใช้ของธรรมดาตลาดนัดธรรมดานะคะทุกคน นี่ อีส้มเขารู้นะคะ ว่าอันไหนเป็นแบรนด์สวยไม่สวย อันไหนแบรนด์ดีหรือไม่แบรนด์ดีนะคะ วันก็ได้แต่ดูตามเขานะคะ แต่เวลา จับใบกระเป๋านะคะ มันก็จะต่างกันเนาะ เวลาเราจับเนื้อกระเป๋าที่ส้มเขาบอกว่ามันเป็นอันนี้เป็นของแบรนด์นี้แบรนด์นี้นะคะ แต่วันไม่รู้นะคะ ก็ฟังจากเพื่อนเอา นี่เห็นว่ามันใบสวยนะคะ บางครั้งเราก็เห็นคนอิตาเลียนถือนะคะ พวกวัยรุ่นแล้วก็พวก ผู้หญิงนะคะ ที่นี่เขา high class หน่อย เวลาเขาถือมันก็สวย แต่เวลาเราไปถือมันก็ไม่สวยเนาะ หน้าตาไม่ให้ จะไปซื้อของแบรนด์ดุแบรนด์ ของแบรนด์นะคะเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเราใส่ของแบรนด์ <laughs> นี่นะคะทุกคน อันนี้ร้านนี้สวยมากเลย วันชอบมากๆเลยกระเป๋าไอ้ร้านนี้ เวลาเราจับเนื้อกระเป๋านะคะ มันจะสวยนี่วันชอบใบนี้สีดำเนี้ยสวยมากเลย ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ สามารถใส่อะไรได้หลายอย่างด้วย นี่ ส้มเขาชอบสีครีมนะคะ สีออกครีมครีมวันชอบสีแบบดำนะคะ หลายใบเลย อันนี้วานว่านะ คิดว่านะไม่เกินต้อง20 ยูโร up อะ1,000 กว่าบาท up เนี่ยใบพวกเนี้ย เวลาวันเคยถามครั้งก่อนแล้ว ก็จะมี20 ยูโร up 30 ยูโรประมาณนี้นะคะ นี่ เพราะว่าเขาจะมาวางแบบนี้ ถ้าเขาไม่บอกราคาเนี่ยเราก็คือประมาณนี้ 20 ยูโร up อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นของแบรนด์เนมโลแบบนี้ กระทัดน่ารักค่ะ มีแบบน่ารักน่ารัก เยอะเลย หลายสีสันเลย ดู ส้มก็ชอบสีส้ม เหมือนชื่อตัวเองเลย นี่ สวยมากเลย นี่เนาะใครที่จะเอาไปขายนะคะ ถ้าเอาสามารถผ่านตม.ที่เมืองไทยได้นะคะ ก็น่าเอาไปขาย นี่วานกลัวนะคะ วานไม่กล้า ก็เลยแค่ถ่ายวิดีโอนะคะ มาให้ที่ใครสนใจนะคะ ว่าใบไหนใบไหนนะคะ นี่ว่าใบไหนสวย เรามาดูด้วยกัน เราก็ได้แค่เป็นให้นางแบบเรามาถือโชว์ให้ทุกคนดู แค่นั้นเอง นี่กำลังเถียงกันอยู่วานกับส้มว่าชอบใบไหน นี่หลากหลาย นี่ไอ้ส้มมันก็ชอบแบบสีนั้น หลังจากที่เรานะคะ นี่ทางออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วเราเดินอ้อมแล้วค่ะ มันเป็นศูนย์ใหญ่มากเลย เหมือนสนามฟุตบอลเลยค่ะที่นี่ ก็จะมีผ้าพันคอนะคะ นี่ตรงทางออกร้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะไม่ใช่ของมือสอง อันนี้ก็คือของร้านสต็อกเขานะคะ เขาเอามาโละ 5 ยูโร ก็ประมาณ 170 180 บาท ผืนหนึ่งนะคะ ผ้าพันคอ อันนี้เขาจะติดราคาไว้ บอกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ร้านนี้ก็ยี่ห้อดีหน่อยนะคะ วันก็เคยมาซื้อละ ร้านนี้ กระเป๋าใบหนึ่งวันซื้อ 30 ยูโร ตั้งนานแล้ว นี่ดูค่ะทุกคน มีแต่ใบสวยๆ อันนี้ใบใหม่เลยค่ะนี่ บางอันเขายังใส่ถุงซิปไว้อยู่เลยนะคะ คนอิตาเลียนก็มาเลือกเยอะเลย หรือว่าคนชาติอื่นนะคะ ที่คนอพยพที่เขาเข้ามานะคะ ก็จะมาซื้อนี่แหละค่ะ เป็นที่รวมนะคะ ที่เขาจะมาซื้อเสื้อผ้าที่มันราคาถูกหน่อย ถูกแล้วก็รัก ถูกแล้วก็ยังคุณภาพดีอยู่นะคะทุกคน วันนี้นำภาพแค่นี้นะคะ มาฝากทุกคนในบรรยากาศดีๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ หวานกับส้ม สวัสดีค่ะทุกคน
มันเขาที่ฝากเฮาอุ้มเขาซื้อไปเขาฝากเฮาบ่บาน
<laughs> แมนอยู่ อันนี้ผ้าพันคอใช่ไหม อันนี้กระเป๋าเงิน
นี่ไม่สวยจัง5 บาทเหรอ
5 บาท
อืม
5 บาท
มีแต่กระเป๋าเงินไม่มี
อะไรนั่นเป็นผ้าห่มใช่ไหมนั่นสีแดงๆนั่น นู่น